COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะคะ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 13 ข้อ 1 ถึงข้อ 11 ก่อนถึงงานเทศกาลปัสกา พระเยซูทรงทราบว่าถึงเวลาแล้วที่พระองค์จะทรงจากโลกนี้ไปหาพระบิดา พระองค์ทรงรักบรรดาคนของพระองค์ที่อยู่ในโลกนี้ พระองค์ทรงรักเขาทั้งหลายจนถึงที่สุด ขณะเมื่อรับประทานอาหารเย็นอยู่นั้น มารได้ดลใจยูดาสบุตรของซีโมนอิสคาริโอตให้ทรยศพระองค์แล้ว พระเยซูทรงทราบว่าพระบิดาประทานทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ทรงทราบว่าพระองค์มาจากพระเจ้าและจะไปหาพระเจ้า พระองค์ทรงลุกจากการเสวยอาหาร ทรงถอดฉลองพระองค์ออกวางไว้ และทรงเอาผ้าเช็ดตัวคาดเอวของพระองค์ แล้วทรงเทน้ำลงในอ่าง และทรงเอาน้ำล้างเท้าของพวกสาวก และทรงเช็ดด้วยผ้าที่ทรงคาดเอวไว้นั้น เมื่อพระองค์ทรงมาถึงซีโมนเปโตร เขาทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะทรงล้างเท้าของข้าพระองค์หรือ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า สิ่งที่เราทำในขณะนี้ ท่านยังไม่รู้เรื่อง แต่ภายหลังท่านจะเข้าใจ เปโตรทูลพระองค์ว่า พระองค์จะทรงล้างเท้าของข้าพระองค์ไม่ได้เด็ดขาด พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ถ้าเราไม่ล้างเท้าท่านแล้ว ท่านจะมีส่วนในเราไม่ได้ ซีโมนเปโตรทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่เพียงแต่เท้าของข้าพระองค์เท่านั้น แต่ขอโปรดล้างทั้งมือและศีรษะด้วย พระเยซูตรัสกับเขาว่า คนที่อาบน้ำแล้วไม่จำเป็นต้องชำระกายอีก ล้างแต่เท้าเท่านั้น เพราะสะอาดหมดทั้งตัวแล้ว พวกท่านก็สะอาดแล้ว แต่ไม่ใช่ทุกคน เพราะพระองค์ทรงทราบว่าใครจะทรยศพระองค์ เพราะเหตุนี้พระองค์จึงตรัสว่าไม่ใช่ทุกคนในพวกท่านสะอาด พระธรรมตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์ร่วมโต๊ะอาหารมื้อสุดท้ายกับเหล่าสาวก เป็นช่วงสุดท้ายของพระเยซูคริสต์ก่อนที่จะถูกตรึงบนไม้กางเขน ขณะที่พระองค์ทรงอยู่บนโลก พระองค์ได้ทรงสอนเหล่าสาวกถึงหลายสิ่งหลายอย่าง และสิ่งสำคัญ พระองค์เลือกที่จะใช้เวลากับเหล่าสาวก พระองค์ทรงรู้ว่ากำลังจะจากไป ทำให้พระองค์ทรงรู้สึกอาลัยกับเหล่าสาวก เพราะพระองค์ทรงรักเหล่าสาวกมาก ในข้อที่ 5 พระองค์ทรงล้างเท้าให้กับพวกสาวก พระองค์ทรงทำเช่นนี้เพื่อ 1. แสดงให้สาวกรู้ว่า พระองค์ทรงรักพวกเขามากเพียงใด 2. บอกให้รู้ล่วงหน้าถึงการสละพระองค์เองที่ไม้กางเขน 3. สอนความจริงว่าพระองค์ทรงเรียกสาวกให้ปฏิบัติซึ่งกันและกัน เหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้แสดงออกถึงความถ่อมใจและความรักที่มีต่อเหล่าสาวก ในข้อที่ 8 ถ้าเราไม่ล้างท่านแล้ว ท่านจะมีส่วนในเราไม่ได้ พระเยซูตรัสกับเปโตร สิ่งนี้นะคะ หมายถึงการชำระล้างฝ่ายจิตวิญญาณให้หลุดพ้นจากความบาป การชำระที่มาจากพระเจ้าเป็นการตอบสนองของเราด้วย ความรักของพระเจ้ามีมากต่อเราเท่าไหร่ เรานั้นเองจำเป็นต้องตอบสนองพระเจ้าอย่างถูกต้อง เพื่อพระองค์จะชำระชีวิตของเรา สิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงพระธรรมตอนนี้นะคะ คือ พระองค์สนพระทัยเรื่องของคน พระองค์ไม่ใช่แค่สนพระทัยแค่การทรงเรียก แต่พระองค์ทรงสนพระทัยคนที่อยู่ข้างพระองค์ด้วย การรับใช้พระเจ้า การทำพันธกิจของพระเจ้า พระเยซูคริสต์ไม่ได้แค่วางคำสอน พระเยซูคริสต์กำลังสะท้อนความรักของพระองค์ที่ทรงมีกับสาวกนะคะ อยากหนุนใจพี่น้องให้เราที่จะมีชีวิตแบบพระเยซูคริสต์ มีชีวิตที่รักผู้อื่น ไม่เพียงแต่ทำตามการทรงเรียก แต่ให้เรามีเวลาที่จะรักผู้อื่น ปฏิบัติผู้อื่น และถ่อมใจต่อผู้อื่น ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในวันนี้ ที่สอนให้เรารู้ว่าเราต้องเป็นคนที่ถ่อมใจ และรักผู้อื่น เหมือนที่พระเยซูคริสต์ทรงมีจิตใจที่ถ่อมและมีความรักมากมายให้กับสาวก เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน